สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม poppyplaytime นะ เมื่อกี้มันหลุดไปนะ ไม่รู้ทำไมนะ มีเกิดเหตุผิดพลาดนะ เมื่อกี้ก็ทำ puzzle มันไปเสร็จแล้ว ฮักกี้ ก็มาเริ่มต่อเลย โอเคทำการปึ๊ดเข้าไป
เอามา
เข้าไปเลยเข้าแล้วเข้าเลย โอเคก็ต่อกันเลย ไม่ต้องไปสนน้องกูเจ้าฮักกี้ เรารู้ว่านายอยู่ที่นี่ โหลดอีกแล้ว
เอา
มีการกระตุกนิดหน่อยอีกแล้ว นี่ที่บอ ไม่ใช่ ลูกเดิม เมื่อกี้เดินผ่านใช่ปะอ๋อไม่ประตูปิดแล้ว
เขาก็เหี่ยว
ใช่ประตูมันปิดเองฮะ
ไม่ประตู
ดีบุ๊กกี้บัต การ์ตูนแคทไปได้ไหมอ่ะอยากได้การ์ตูนแคทเอาถึงไม่ใช่แคทบีอยากได้แคทบี แคทบี มึงว่าไม่หายไปไหน คีย์บอร์ด เฮ้ยเจ้าคีย์บอร์ดฉัน คีย์บอร์ด เขาตามหน่อยบุ๊กคีย์บอร์ดทำไม chapter 2ในถึงบอกสีแดงนั่นเป็นสีเขียวบอกใช่หรือเอากระตุก ค้างค้างค้างโอเค ตืด เจอสีฟ้าอันแรกนี่ดีจริงๆเพราะผมชอบสีฟ้า ฮักกี้สีปวดหัวฮักกี้ตัวปวดสีตรี ขอใช้ก่อนเลยได้ไหมไม่ได้ บัดเด็ก ไม่มีอะไรเนาะ การหา ทั้งเทียทั้งสี อุ้ยชิบหาย ร้อนช่วยด้วย ติดติดอุ้ยสีเขียวสีเขียว สีอะไรนะ เหลือง นี่เนี่ย
นี่
นี่เนี่ย อีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่ง
อ้าวไม่ติด
เจ้าบลอนน้อย เจ้าบลอนน้อยนายรู้ไหมว่าเทปอยู่นั่น ไปทางไหนอะ ตรงนี้ปะ ไม่มีใครฟัง ขวางเทปฉันได้ ไอ้กล่องป๊อปปี้มึงใส่ป๊อปปี้มากี่ตัววะ ไอ้ต้องไปเอาเทปมันนั่นมาให้ได้ เอายังไงดี ดึงกล่องเล็กๆดีกว่า ชิบหาย น่าจะดึงกันเป็นชาติมั้ง เจ้าบลอน เจ้าบอลอาบเลือดอ้าว เจ้าบลอนอาบเลือด ดึง กล่องอะไรวะเนี่ยกล่องต้องใหญ่สิต้องใหญ่โคตร ยังไงก็ต้องไปเอาต้องดึงกล่องไปเอาเทปนั่นให้ได้ กล่องจงตกกล่องจงตก เอ้ยดึงไม่ไหวแล้วนะ ดึง ชิบหาย โอ้ ดึงบ่ได้เลย นี่ไปได้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไม่ได้เดี๋ยว ไอ้กล่องป๊อปปี้ ได้ยัง ป๊อปปี้เอากล่องป๊อปปี้นอนแบบนั้นแหละ โอ้ โอ้ยชิป เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว เทป ยิงไปสิ มึงไม่เคยใช้ปืนพกหรือไงเอา โอเค เดี๋ยวครบยังวะ 1 2 3ว่าสีเหลืองก็ได้เหรอ เทป ที่เหลืองก็ได้แล้วโอ้ข้างหน้าเลย ดูดิจ้ะ นี่พอดีเลย จริงในคอมน่าจะแย่นะวันฮักกี้ เจ้าฮักกี้ มายัง เอ๊ะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย เจ้าฮักกี้ เห็นมาว่าต้องทำแบบนี้มันฮักกี้จะออกมาก่อน ใช่ไหมนั่นไงฮักกี้สวัสดีเจ้าฮักกี้ ฉันเห็นดวงตานายนะเอ้ย โอเค นี่ข้อมูลสูงสุดใช่ไหม เจ้าฮักกี้ เห็นชัดหรือยัง เห็นชัดหรือยังทุกคนนี่เอา slow motion มีการ slow motion ด้วย ฮักกี้ดึงแขนเหรอ ฮักกี้ดึงแขนได้ด้วย โอ้ย เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร ชิบหายเมื่อกี้อะไรโอ้ยโอ้ย
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance left in a sweep of this place?
No.
เพราะว่ามันน่าจะไปตัดเองนะ
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
ค้าง
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand.
It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid Huggy boxes.
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable.
อ่ะพูดให้จบก่อน
Word?
ไม่ที่ไม่ที่
จบยังจบแล้ว ใส่ เก็บครบแล้วนะ โอเค เก็บมา ฮึบ
ที่
วู้ฮู้เย้ นี่มีตั้งซ้ายตั้งขวาแล้ว นี่ ไปได้แล้วเอาโหลดอีกแล้ว งั้นใช้ฉันขอไว้เป็นแค่นี้ถ้าเกิดฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะ แล้วใครที่ชอบนะ <laughs> พูดสองรอบประจำเลย โอ๊ย เข้า โอเคก็ไปนะ บ๊ายบาย วิ
เอานี่ที่